แล้วค่ะส่วนช่วงนี้ไปติดตามข่าวสารอื่นๆกันก่อนนะคะเริ่มกันที่จังหวัดสงขลาค่ะซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานะคะก็ได้เชิญตราการสิ่งของพระราชทานค่ะมอบให้แก่ครอบครัวผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาอัญเชิญตรากาสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบให้แก่ครอบครัวสิบตำรวจโทบุญกีนีดือเระอายุ ยี่สิบห้า ปีที่บ้านเลขที่หนึ่งศูนย์ห้าหมู่ที่สามตำบลนาวาอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาซึ่งเสียชีวิตจากเหตุการณ์คนร้ายลอบยิงและก็ขว้างระเบิดแสวงเครื่องใส่เจ้าหน้าที่ขณะออกตรวจพื้นที่ดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชนในเขตเทศบาลตำบลยะรังอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีและวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะการได้รับพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและซาบซึ้งในความห่วงใยต่อครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้
แล้วก็ถือโอกาสนี้แสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตนะคะจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ของจังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยค่ะ
ค่ะ